สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมที่ชื่อว่า BlackDesert นะครับ เอาละครับ ในวันนี้ครับ ก็มี quest ในผู้ดำนะฮะ quest กิจกรรมเสียงค้อนที่ดังขึ้นนะ ให้เรารับเสียงค้อนที่ดังขึ้นเลยนะครับ นี่ผู้ดำก็จะบอกว่า เออ เมื่อกี้ได้ยินเสียงหรือเปล่า มีเสียงค้อนแปลกๆ นั่นไง หรือมีแค่ข้าที่ได้ยินเสียงอื่น อืม เขาก็เลยบอกว่าให้เราเนี่ยไปพบกับแท็กโทน หากทำตามที่เขาบอกก็น่าจะรู้เรื่องราวนะครับ แล้วก็จะได้หินมานะ ตอนนี้จุดที่เราต้องไปนะครับ นั่นก็คือไปหาแท็กโทน แต่ว่าเอาจริงๆก็ไม่ต้องไปหรอก เพราะว่าเราต้องส่งมอบสเก็ตนุกนะครับ เราต้องส่งมอบสเก็ตนุก ซึ่งสเก็ตนุกเนี่ยจะได้จากนุกหลงทางนะครับ นุกหลงทาง ซึ่งเขาจะปรากฏตามแผนที่ต่างๆนะ เขาจะปรากฏตามแผนที่ต่างๆ ยกเว้นนะครับ บาเลนเซีย นะ บาเลนเซียเขาจะไม่ไปนะครับ เขาจะอยู่แค่ในโซนทั่วไปเท่านั้นนะฮะ ฉะนั้นเราก็ต้องค่อยๆเล่นไป เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอไอ้เจ้านุกตัวนี้นะครับ เราก็สามารถพูดคุยกับเขาได้ เพื่อที่จะทำอะไรบางอย่างนะ เดี๋ยวไว้ถึงตรงนั้นเดี๋ยวผมบอกนะครับว่าให้ทำอะไรนะ คุณผู้ชม ผมเจอแล้ว นี่ เจ้านุก เจ้านุกนะครับ เจ้านุก คือถ้าเขาโผล่อะมันจะขึ้นกลางจอนะ มันจะมีอะไรขึ้นกลางจอ หรือบางทีคุณวิ่งวิ่งเจออย่างเงี้ยก็ได้นะครับ คืออันเนี้ยมีคนเคยเจอเขาไปแล้วนะ มันก็เลยไม่ขึ้นกลางจอ เมื่อคุณคุยกับเขานะครับ เราเนี่ยจะสามารถเลือกนะครับ อัญเชิญนะ นุกได้ทั้งหมดสามประเภท นุกจะมีทั้งหมดสามระดับนะครับ นุกจะมีทั้งหมดสามระดับ หนึ่งก็คือนุกธรรมดา สองก็คือนุกปลุกพลัง แล้วก็สามคือเสริมประสิทธิภาพ ไอ้เจ้านุกระดับหนึ่งเนี่ยจะให้รางวัลนะครับ ก็จะเป็นแหวนผู้พลังผู้ล่วงลับเนาะ คำแนะนำบาร์กอะไรเงี้ย ถ้าเป็นนุกระดับสอง ก็จะได้ของที่เป็นคำแนะนำบาร์กสี่สิบ หินอะไรนู่นนี่นั่นเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับ ได้ของขึ้นมาเยอะขึ้น ได้ของขึ้นมาเยอะขึ้น นุกระดับสามจะต่างกันตรงผงวิญญาณโบราณนะครับ นุกระดับสามเท่าที่ดูเนี่ยจะต่างกันตรงผงวิญญาณโบราณ แต่ทุกตัวจะให้สเก็ตนุกหมดนะครับ ทุกตัวจะให้สเก็ตนุกหมด ฉะนั้นผมเอาง่ายก่อน เพราะว่าจะแค่เอ่อทำไปส่ง quest นะ อ่ะ เรียบร้อย เมื่อเราคุยกับเขานะครับ เมื่อเราคุยกับเขา นี่เขาจะปรากฏตัวอย่างนี้ เราให้เรากำจัดเขานะครับ เขาปรากฏตัวมาแล้วก็ให้เรากำจัดเขา อ่า มาซี่ มาซี่ คนแคะ โห นี่ขนาดธรรมดาเนี่ย ยัง ยังใช้เวลาอยู่นะ เออ นะ ยังใช้เวลาอยู่นะครับ ก็ผมได้ของมาแล้ว เดี๋ยวเราไปส่งให้กับแท็กโทนนะครับ ไปส่งให้กับแท็กโทนที่ไฮเดล แล้วเราก็รับอัญมณีไคดิกนะครับ แล้วก็ค่าประสบการณ์คะแนนสมทบ หนึ่งร้อย กันเลยนะ ปะไปเลย หลังจากเราจัดการนุกนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ เวลาเราเดินทางไปที่ไหนแล้วเราเจอเนี่ย เราสามารถจัดการเขาได้เลย เมื่อเราจัดการเขานะครับ เราจะได้ไอเทมนะ เราจะได้ไอเทมมา ซึ่งไอเทมนั้นนะครับ ก็คือสเก็ตของนุกนะ อันนี้นะครับ สเก็ตของนุกเอามาส่งให้กับแท็กโทนนะครับ อันนี้จะเข้าสู่ quest เนาะ อันนี้จะเป็นเข้าสู่ quest แต่ว่า หลังจากนี้ หลังจากนี้เมื่อคุณได้มา คุณเอาไปขายเลยก็ได้นะครับ เพราะว่า quest ของแท็กโทนเนี่ย เท่าที่ผมทราบนะ เท่าที่ผมทราบคือมันจะไม่ได้มีตลอดนะครับ ในส่วนของกิจกรรมตัวนี้นะ มันทำครั้งเดียวนะครับ มันทำครั้งเดียว แต่ว่าไอ้เจ้านุกเนี่ยโผล่จนถึง ยี่สิบ นะครับ โผล่มาจนถึง ยี่สิบ แล้วก็นุกจะให้รางวัลนะครับ ให้ของรางวัลเนาะ ให้ของรางวัล ให้ เอ่อ พลังแห่งผู้ล่วงลับ คำแนะนำบั๊กอะไรเงี้ยนะครับ เขาจะให้พวกนั้น คุณก็สู้กับเขา แล้วก็รับของรางวัลตรงนั้นมานะ แต่ในส่วนของ quest นะครับ ในส่วนของ quest เนี่ยทำได้ตระกูลละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะ ภายในระยะเวลากิจกรรม แล้วคุณก็จะได้อัญมณี อ่า ผมก็ส่งให้ดูแล้วกันนะครับ คุยกับแท็กโทน ปั๊บ สนทนา อ่า สเก็ตของนุกเอาไป อืม เรื่องจริงสินะ ขอบใจมาก ข้าจะใช้อย่างดีเลย โอ้ ท่านจำสิ่งที่ข้าพูดได้งั้นเหรอ วัตถุดิบที่ได้ในตอนนี้ อ่ะ เขาบอกเขาจะไปใช้กับอาวุธพิเศษนะครับ แล้วเขาก็จะให้นี้มานี่ อัญมณีไคดิกนะครับ เป็นเพิ่ม เอช พี ห้าสิบ แล้วก็ปริมาณฟื้นฟู เอช พี ห้า นะ ค่าประสบการณ์ต่อสู้บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ใส่อันนี้กับหมวกถือว่าเจ๋มแจ่มมากๆ เจ๋มมากๆเลยนะครับ <laughs> โอเค เท่านี้เองนะครับ เสร็จแล้ว quest นะ quest ของตัวนี้นะครับ ที่เรียกกันว่า อ่า นุกหลงทางนะครับ นุกหลงทาง ผมเรียกว่านุกหลงทางแล้วกันนะ เรียกว่านุกหลงทางแล้วกัน ก็เท่านี้นะครับในวันนี้นะ ก็เท่านี้ในวันนี้นะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะดูคลิปแล้วก็พยายามวิ่งหาเจ้านุกได้นะครับ อ่า ต้องบอกอย่างนี้นะ นุกเนี่ยมันโผล่ในตามแมปนะครับ มันสุ่มเกิดนะ มันสุ่มเกิด แล้วก็ผมยังไม่มีเป็นภาพที่แบบจังหวะเขาโผล่แล้วมันอธิบายตรงกลางจออ่ะ ผมยังหาไม่เจอ มันเจอยากเหมือนกันนะ สำหรับผมนะ สำหรับผม ผมรู้สึกว่าผมเจอยากนะครับ แต่ที่ผมเจอที่ผมเอาภาพมาให้คุณผู้ชมได้ดูเนี่ย มันเกิดจากการที่วิ่งผ่านพอดีนะครับ วิ่งผ่านพอดี แล้วก็เห็นเขายืนอยู่ ก็เลยลองลงไปคุยดูนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้ แต่บาเลนเซียไม่เจออยู่แล้วนะครับ บาเลนเซียไม่เจออยู่แล้วเนาะ เขาไม่ไปนะครับ ก็โซนเมเดียลากมาจนถึงตรงนี้นะ ประมาณนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับ ไม่มากก็น้อยนะ โอเค วันนี้ขอบคุณทุกคนด้วยที่กดเข้ามาดูนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะ bye bye จ้าอุ๊ยหนูตัวใหญ่มากอะคุณผู้ชมดูดิ โอ้โห my god ตัวใหญ่จัด <laughs> โอเค ไปแล้วครับ bye bye